สวัสดีครับผมครูเอกนะครับในยามทางช่อง YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์และทางช่องเลขเป็นรู้ศาสตร์เลขพยากรณ์นะครับผม สวัสดีนะครับเช้าวันนี้น่าจะเป็นวันจันทร์นะวันจันทร์ที่ 8 <laughs> วันจันทร์ที่ 8 เพราะว่าเป็นการอัดคลิปล่วงหน้าผมก็ นึกไม่ออกว่าวันจันทร์ที่เท่าไหร่ <laughs> นะครับ ไม่ได้มองปฏิทินวันจันทร์ที่ 8 นะครับกรกฎาคม 2500 นะครับ67 นะวันนี้ก็กลับมารับฟังรีวิวจากครูเอกได้เช่นเคยนะครับแต่ถ้าใครติดตามทุกวันจะเห็นว่าเสื้อตัวเดิมนะ <laughs> เป็นคลิปที่ติดกันมาคลิปที่เท่าไหร่ไม่รู้ลืมนับเมื่อกี้นั่งอัดมาเรื่อยๆนะครับเพราะว่าที่สัปดาห์ที่ผ่านมาคือจะต้องไปทำกิจกรรมนะครับทำนายที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะทำนายที่ DTAC โลตัสเพชรบูรณ์นะครับก็เลยทำคลิปทิ้งไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ได้ว่างทำแต่นี่คือก็ทำทิ้งไว้นะ ก็กลับมารับฟังรีวิวของครูเอกทุกเช้านะครับ ซึ่งรีวิววันนี้นะครับเป็นเลขกลุ่มที่น่าสนใจนะครับเป็นเลขกลุ่ม 5694 นะครับ5694 นะผมเอกตั้งชื่อว่าแสวงหาให้ลงตัวแสวงหาให้ลงตัวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามารับฟังรีวิวกันนะครับผมก่อนอื่นพูดถึงที่มาที่ไปของเลขกลุ่มนี้กันก่อนนะครับประกอบไปด้วยเลขคู่นะครับ3คู่ที่ไม่ซ้ำกันเลยนะก็จะประกอบไปด้วยกลุ่มเป็นเลขคู่นะครับ5665 6996 แล้วก็4994นะครับผมหรือใครต้องการจะดูเลข3ตัวนะที่มาเป็นประกอบเป็นเลขกลุ่มนี้นะครับก็ประกอบไปด้วย เลขกลุ่ม569 9 569 965 แล้วก็496 694นะครับทั้งเลขคู่และเลข3ตัวเนี่ยครูเอกทำไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับสามารถกลับไปชมย้อนหลังได้ที่ช่อง Channel YouTube ครูเอกนะครับ เพียงเข้าไปในช่องก่อนนะแล้วก็คลิกเลขตรงที่มันช่อง search ช่องหานะครับก็พิมพ์แล้วมันเด้งขึ้นมาเองนะครับผม ก็ ยังไงถ้าใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมอ่ะ มาถึงเลขกลุ่มที่เราคุยกันวันนี้ก็คือ5694นะแสวงให้ลงตัวนะครับแน่นอนว่าการแสวงหาก็คือแนวความคิดที่ชอบจะเปิดโลกอะไรพวกนี้นะก็มาจาก4ตัวท้ายเดี๋ยวคุยขอรีวิว4ตัวท้ายก่อนแล้วกันนะครับลงท้ายด้วยเลข4ครับตัวตนเป็นคนปัญญาไวไหวพริบดีช่างสังเกตนะมีคนที่เป็นคนที่มีลักษณะของการที่ไม่หยุดนิ่ง เจออยากได้อะไรเจอคำตอบมันจะแบบปุ๊บปุ๊บก็เลยเป็นคนที่หัวเร็วคิดไวนะครับแต่ก็มีจุดด้อยอย่างที่ว่าคิดอะไรนานๆไม่ค่อยได้ นะครับ <laughs> คิดอะไรนานไม่ได้ก็ได้จะเปลี่ยนไปเรื่อย <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นจึงเป็นคนเหมาะที่เป็นคนที่ริเริ่มนะริเริ่มนะ แต่ไม่ใช่เป็นคนที่เก็บรวบรวมนะเป็นคนที่ริเริ่มได้เก่งริเริ่มไอเดียนู่นนี่นั่นปัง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  ประมาณเนี้ยจะทำได้เก่งมากนะครับยิ่งตำแหน่งต่อมาแนวคิดเป็นเลข9ด้วยแล้วนะยิ่งไอเดียบรรเจิดเลยล่ะนะครับมีอะไรใหม่ๆเข้ามาไหมสามารถกระจายมึงคือชอบเรียนรู้อ่ะเป็นคนที่ open mind ตัวเองตลอดเวลา บางคนก็จะบอกเลิศเกินตัวเป็นคนที่แบบเจออะไรไม่ได้ก็อยากจะศึกษาอยากจะค้นคว้านะครับมีอะไรใหม่ๆมาคือเขาเป็นคนชอบอะไรที่มันแปลกใหม่ไม่เหมือนใครแต่ก็ไม่ถึงกับขั้นเพี้ยนเพราะว่าลงท้ายเขาเป็นเลข4เขาแค่อยากจะรู้ว่ามันคืออะไรเขาก็จะไปศึกษาไปเรียนรู้ในสิ่งนั้นขึ้นมานะครับผมตำแหน่งต่อมาพอเขาเรียนรู้อะไรพวกเนี้ย เขาถ่ายทอดได้ดีด้วยนะ เพราะว่าตำแหน่งการถ่ายทอดก็เป็นเลข6เวลาที่เขาจะคุยจะอะไรกับใครเนี่ยเขาจะแบบโหคนรู้สึกเฮ้ย นี่ไอเดียเธอดีนี่ เขาอธิบายเป็นอ่ะเขาจะรู้เขารู้ว่าจะต้องถ่ายทอดยังไงให้คนเข้าใจว่าอ๋อเนี่ยที่เขาคิดที่เขาไปเจออะไรใหม่ๆมาเนี่ยมันเป็นแบบนี้แบบนี้นะ เวลาใครที่ได้เห็นก็เอ้ย ทีแรกก็จะนึกว่าเอ้ยคิดอะไรเพี้ยนๆแต่พอเข้ามาถ่ายทอดให้เรารู้สึกเอ้ยไอเดียดีไอเดียดี ประมาณเนี้ยเป็นคนประมาณเนี้ย นะครับแต่ว่าจุดเด่นกว่านั้นนะจุดเด่นกว่านั้นคือ เขาเป็นคนที่ลงมือทำอะไรอ่ะ เป็นลำดับเป็นขั้นตอน จะไม่ยอมแบบ ไม่ใช่เหมือนที่ไปแสวงหานะคือไอ ไอเดียนี่เยอะมากมายแต่เวลาทำจริงๆอ่ะลงมือทำจริงเขาจะทำแบบ เป็นขั้นเป็นตอนมีรูปแบบมีแพทเทิร์นอ่ะ ชัดเจนไม่ได้แบบว่า ไก่กาอาราเล่อะแบบประมาณว่าหาอะไรก็ได้มาประจิต ให้นึกถึง เขาเป็นคนที่ให้นึกถึงคนที่ชอบต่อจิ๊กซอว์ นึกถึง5694นึกถึงคนนี้เลยคนที่ชอบต่อจิ๊กซอว์ นึกออกใช่ไหม ต่อให้มันจะพังแค่ไหนเขาจะรู้ว่ามันจะอยู่ตรงไหน เขาจะไปหาเขาจะมองเขาจะเรียงเขาจะอะไรพวกเนี้ย เขาเป็นคนความจำดีอะ แต่แค่จำระยะสั้นนะ <laughs> ไม่ใช่ระยะยาวคือเพื่อจะให้เขาจำให้มันได้เร็วๆเขาจะทำแบบเขาจะจำแพทเทิร์นในหัวเขาอะเขาเลยเป็นคนต่อจิ๊กซอว์ได้เก่ง คนเนี้ยต่อจิ๊กซอว์ได้เก่งคืออะไรที่มันมั่วๆมาเขารู้สึกแบบ เฮ้ยมันต้องนี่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 แป๊บเดียวเดี๋ยวได้อะไรเงี้ย ไม่ทำนาน แต่รู้ว่าต้องทำยังไง ผมเคยพูดในเลขลักษณะนี้เหมือนของที่มันเป็นสายพานอะ เหมือนคนเวลาเราทำผลิตภัณฑ์ที่มันเป็นสายพานนึกออกไหมเช่นไอติมที่มันเราไม่ได้ทำไปคือมันจะไม่เหมือนไอติมถังอะที่แบบเฮ้ยคนนี้ปั่นเองทำอะไรทำ handmade ไม่ใช่มันเหมือนเขาเหมือนเป็นมนุษย์อุตสาหกรรมอะเหมือนของหลายๆอย่างมารวมๆกันแล้วสุดท้ายมันออกมาเป็นของสำเร็จรูปอะ เขาจะเป็นคนประมาณนั้น นะครับจึงเหมาะกับคนที่ 1ทำอะไรที่มันเป็นรูทีนอยู่แล้วแต่ว่ารูทีนนั้นมีการเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาต้องปรับให้มันดูใหม่ตลอดเวลาหรือว่ามีความสดใหม่มีความแบบของใหม่อ่ะได้ทำของใหม่แต่เวลาลงมือทำก็ทำเหมือนเดิมคือการถ่ายทอดอะไรก็ทำเหมือนเดิมเป๊ะๆๆแต่ตอนที่จะแบบเอ๊ะ จะปรับผลิตภัณฑ์ยังไงดีนะจะทำเลยนู่นนี่เนี่ยอะไรดีนะคือไอเดียเขาบรรเจิดมาก ไอเดียนี้ค่อนข้างจะบรรเจิดมากนะครับ ทำไงก็ได้ให้มันมาจบในความเป็นตัวเขาอ่ะ ก็จะทำได้ดี นะครับผมถามว่าจุดด้อยมีไหมแน่นอนเขาจะไม่ค่อยชอบทำสิ่งเดิมๆ คือทำแบบเดิมแต่จะไม่ทำของเดิม จะให้อธิบายแบบนี้ทำแบบเดิมจะไม่ทำของเดิม ผมมองอย่างนี้ครับว่า เหมือนผู้จัดการทีมอ่ะเขาจะมีเวของตัวเองใช่ไหมแต่ผู้จัดการทีมไม่ว่าจะเป็นทีมกีฬาอะไรก็ตาม คือมันไม่จำเป็นต้องอยู่สโมสรเดียวตลอดนึกออกใช่ไหมอย่างเช่นผู้จัดการฟุตบอล ก็จะแบบเปลี่ยนไปเรื่อยไง แต่วิธีทำทีมเขาแบบนี้นะ แต่ไม่ได้อยู่ทีมเดิมไปทีมใหม่ เปลี่ยนไปเรื่อย ไม่ค่อยอยู่สโมสรไหนนานๆ ชอบรู้สึกว่าทำที่นี่ประสบความสำเร็จแล้วไปต่อที่อื่น จะได้ไม่เบื่อไง วิธีการผมแบบนี้คือวิธีการนี้เป็นรูทีนเลยว่าพอไปอยู่สโมสรไหนก็จะแบบเราต้องทำเงี้ยปุ๊บโอเคสโมสรนี้ได้รูปแบบเราแล้วประสบความสำเร็จแล้วย้ายครับไปสโมสรอื่น นึกภาพออกใช่ไหมคนประมาณนี้นะครับก็แล้วแต่คนชอบนะสไตล์แบบนี้หรือเปล่านะครับส่วนบุคลิกภายนอกนะครับเป็นคนที่ พูดถึง4ตัวหน้าเมื่อกี้4ตัวท้ายนะครับประมาณนี้ ถ้าพูดถึงบุคลิกภายนอกนะครับ ก็จะมีลักษณะของคนที่ เขาจะดูเป็นคนพูดจาเขาเรียกว่าพูดจาเร็ว พูดจาเร็วพูดจาแบบคิดยังไงพูดอย่างนั้นอ่ะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บสื่อสารไปเลยตรงๆนะครับตรงๆตรงๆ แต่งตัวแต่ว่าข้อดีคือมันแต่งตัวดีแต่งตัวดีแต่งตัวมีความมีเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับเวลาที่พูดคุยจะพูดเร็วนิดนึงนะครับปรับความคำพูดให้มันช้าลงนิดนึงนะก็จะดีมากนะครับ บุคลิกจะเป็นคนประมาณแบบ alert หน่อย ถ้าพูดถึงก็พูดถึงสาวออฟฟิศทั่วไปสาวที่มันมักจะเป็นลักษณะของ call center ที่ไม่ใช่มิจฉาชีพนะ <laughs> อย่างนี้แล้วกันที่ไม่ใช่มิจฉาชีพนะก็เนี่ย call center ได้พูดได้จาหรือจะเป็นพนักงานต้อนรับก็ได้ที่แบบพูดเร็วๆเสียงเจ้ยแจ้วอะไรพวกเนี้ย นะครับถ้าปรับคำพูดได้จะดีมากนะก็บุคลิกอาจจะดูแบบ alert นิดนึงแต่ว่าแต่งตัวดี นะครับแต่งตัวดีนี่คือบุคลิกภายนอกนะครับผมนี่คือด้านหน้ากับด้านหลังส่วนเรื่องต่อไปเรื่องของการเงินครับเขาเป็นคนที่หาเงินได้เก่งระดับหนึ่งเลยนะ เต็ม10ให้9เลยเรื่องหาได้เรื่อยๆ หาได้ไม่มีหยุดน่ะประมาณว่ามีช่องทางอะไรหาเยอะนะครับเต็ม10ได้9เกือบถึง10เลยให้ 9.5 แล้วกัน นะครับแต่ข้อด้อยมันอยู่ที่วิธีการบริหารจัดการเขาเป็นคนเก็บเงินถึงจะมี 5-6 ก็ตามเขามีคนเก็บเงินได้ระดับหนึ่ง แต่ก็มีเรื่องให้ออกตลอด <laughs> เพราะว่าเป็นคนที่แบบ มันจำเป็นบางทีมันก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นอ่ะ <laughs> มันจำเป็นเขาจะชอบบอกตัวเองว่าเอ้ยอันนี้ได้อยู่นะอะไรอย่างเงี้ย ก็ใช้ไปนะครับเพราะฉะนั้น ภาพรวมเนี่ยให้สัก 7.5 แล้วกัน ลดลงมาแต่ไม่ถึง8ก็คือหาได้หาแต่ถ้าเป็นคนประมาณหามาใช้ไปไม่ขัดสนอันนี้โอเคตอบโจทย์แต่ถ้าแบบต้องการลักษณะมัธยัสถ์อดออมเนี่ยหรือว่าต้องเก็บเงินให้อยู่เนี่ยอันนี้ไม่ตอบนะครับสำหรับเรื่องของการเงินสำหรับเรื่องกลุ่มนี้ เรื่องสุดท้ายนะครับเรื่องของความรักนะครับเป็นคนที่ เขาเรียกว่า ใครก็ได้เข้ามาแต่ขอดูหน่อยว่าชอบไหมสไตล์คือเรื่องไม่เยอะ แบบเปิดใจพอสมควรเรื่องไม่เยอะ นะครับแต่ว่าก็พิจารณาบ้างนะไม่ใช่แบบใครก็คือใครก็ได้แต่ว่าพิจารณาก่อน มาก็ได้ไม่ค่อยมีสเปคสูงเท่าไหร่สเปคปกติแต่ว่าคุยละมันจะลงตัวไหมก็อีกเรื่องนึงนะครับก็คือสามารถแบบ ชอบณเวลาที่คุยกันได้แต่ไม่ใช่แบบชอบเลยทันทีนะนึกออกไม่ใช่แบบเจอปุ๊บชอบมาวิ่งตามมันไม่ใช่ขนาดนั้นนะครับก็จะแบบใครก็ได้อะนิสัยไม่มีคือมีสเปคแต่ไม่เยอะ ก็แค่นี้หล่อก็หล่อประมาณไหนก็ได้ไม่จะเกาหลีฝรั่งไทยก็ได้แล้วแต่หรือเป็นคนสวยก็ ไทยจีนญี่ปุ่นได้หมด มาเหอะเดี๋ยวมานั่งคุยกันก่อนถ้าคุยกันเสร็จแล้วคนไหนจะสไตล์ไม่ต้องเกาหลีทั้งหมดไม่ต้องจีนไม่ต้องญี่ปุ่นไม่ต้องไทยทั้งหมดก็ได้แล้วแต่มาหมด ก็คุยได้ คือถ้าดีสำหรับลงตัวกับเราเราก็คบต่อประมาณนั้นนะครับ ก็ไม่เรื่องมากนะครับก็ไม่เรื่องมากก็ถือว่าโอเครวมกับบุคลิกการแต่งตัวที่ดูดีด้วยก็ผมนึกว่าเต็ม10ให้สัก6 ถึง 7เลยนะเรื่องของความรักก็คือว่าชอบนะเพราะไม่ได้ปิดกั้นแล้วก็ไม่ได้ แบบ ไปทันทีทันใดนะครับอ่ะนี่คือภาพรวมทั้งหมดของเลขกลุ่มนี้ที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับหวังว่าจะตอบคำถามหรือว่าตอบโจทย์ของทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องทุกคุยด้วยนะครับแล้วพบกันในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ขอให้ท่านโชคดีมีเงินมีทองสุขภาพแข็งแรงทุกท่านสวัสดีครับ